มาอีกครั้งหนึ่งครับไกกิติ ไกกิติลูกนี้ โดนทำฟาวล์ครับ โอ้โห มิเชลลินี่โดนใบเหลือง เจ้าตัวเองนี่ไม่เห็นด้วยนะครับ อ้าวอ้าว แล้วผู้ตัดสินให้ใบแดงเลยโอ้โหมิเชลลินี่ คือเขาไม่พอใจแล้วก็ไปต่อว่าผู้ตัดสินแต่ว่าโอ้โหลูกนี้ที่ต้องบอกว่าแจกต้องดูครับว่า ว่าไปว่าอะไรนะครับ โอ้ผู้ตัดสินถนอมบริกุลนี่ให้เป็นใบแดงเลย โอ้โหบางกอกกล๊าส ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหลี่ยมเหลี่ยมก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้ดูว่าเหลี่ยมในการทำฟาวล์เนี่ยนะครับ นี่ครับ คือ ประโยคสุดท้ายเนี่ยแหละครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นการพูดภาษาอะไรนะครับ รู้แต่ว่าก็ไปต่อว่าแล้วก็ผู้ตัดสินถนอมบริกูล อืม บีจีครับ เสียค่าน้ำลายของฟาเวียมิเชลลินี่แพงเลยนะครับใบแดง เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าลูกที่เขาฟาวเนี่ยคือเขาเขาเขาสมควรโดนใบเหลืองหรือเปล่าเขาถึงอารมณ์เสียขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวคงได้เห็นภาพช้ากัน เนี่ยดูครับจังหวะนี้เนี่ยไกรกิติพาบอลไปโออนาวินอนาวินไปทำฟาว โอ้โห นี่อนาวินไปทำฟาวนะครับ หรือว่ามีจังหวะก่อนหน้านี้ก็ไม่น่ามีนะครับ มิเชลลินี่นี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่มิเชลลินี่ไปโดนใบเหลือง โอ้โหผู้ตัดสิน มันมีจังหวะไหนครับก่อนหน้านี้อีกหรือเปล่า เจ้าตัวเองก็คืองงครับ มันมีจังหวะก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับโอ้โหแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมิเชลลินี่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ โดนเหลืองไปแบบว่าเจ้าตัวก็แบบอารมณ์เสียเลยครับ